ภายหลังค่ะ หลังจากที่มีการเปิดตัว iPhone หก ภายในปีนี้นะคะ ก็มีการคาดการณ์เอาไว้ด้วยนะคะ ว่าจะทำให้ประเทศไทยมีผู้ใช้สมาร์ทโฟนที่รองรับ สี่จี นะคะ ได้ถึง เจ็ด ล้านเครื่องค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะก็จะผลักดันให้ True ค่ะ เป็นผู้นำในด้านการให้บริการสัญญาณไร้สายในระบบ สี่จี ได้อย่างเต็มรูปแบบนั่นเองสำหรับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของตลาดมือถือนะคะ จากใช้บริการเสียงเป็นข้อมูลในระบบเครือข่ายไร้สายความเร็วสูงถ้าทาง True นะคะวางตัวได้พอดีในระบบ สามจี แล้วก็ สี่จี นะคะ ทางบริษัท True ค่ะก็จะเป็นตัวผลักดันตลาดสมาร์ทโฟนของไทยให้ดียิ่งขึ้นด้วย จากปัจจุบันนะคะฐานผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ของทั้ง สาม ค่ายหลัก รวมกว่า แปดสิบ ล้านเลขหมายด้วยนะคะ ในขณะที่มีผู้ใช้สมาร์ทโฟนเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วค่ะ ซึ่งมีสัดส่วนการใช้มากถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ
ค่ะ มาดูกันที่บริษัทโซนี่นะคะ ก็ได้เปิดตัวทีวี แปดสิบห้า นิ้วด้วยกันค่ะ เพื่อที่จะรับเทรนด์ตลาดทีวีดิจิตอลค่ะ คุณซูนาโอะ ซากาตะ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาด ผลิตภัณฑ์คอน sumer นะคะ บริษัทโซนี่ไทยจำกัดกล่าวว่า ปัจจุบันเทรนด์ตลาดโทรทัศน์จอใหญ่มากกว่า สี่สิบสอง นิ้ว กำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ประกอบกับการเปลี่ยนระบบการแพร่ภาพสัญญาณทีวีสู่ระบบดิจิตอลนะคะ ที่ทำให้ผู้ชมสามารถรับชมรายการทีวีโทรทัศน์นะคะ ที่มีความคมชัดสูงมากยิ่งขึ้น ผู้บริโภคจึงให้ความสนใจโทรทัศน์ขนาดใหญ่ ที่จะสามารถถ่ายทอดรายละเอียดของภาพนะคะ ให้ได้เห็นความคมชัดที่สูงขึ้น ขณะเดียวกันนะคะ ด้วยดีไซน์ของโทรทัศน์สมัยนี้นะคะ ก็สามารถวางในพื้นที่ที่ในระยะจำกัดได้ด้วยนะคะ ทำให้โทรทัศน์ความชัดสูง ความคมชัดสูงในระดับ สี่เค ก็จะตอบโจทย์ความต้องการของผู้ผู้ใช้ได้อย่างครบถ้วนค่ะ เพราะสามารถให้ประสบการณ์ความบันเทิง แล้วก็ตอบสนองการใช้งานได้อย่างคุ้มค่าอีกด้วยค่ะ ด้วยโอกาสดังกล่าวนี้ โซนี่จึงได้เปิดตัวบาเวีย สี่เค รุ่นใหม่นะคะ จำนวน สี่ รุ่นด้วยกันนะคะ ในขนาดตั้งแต่ ห้าสิบห้า นิ้ว ไปจนถึง แปดสิบห้า นิ้วด้วยกันค่ะ โดยจะทยอยวางจำหน่ายตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป โดยทุกรุ่นนะคะ จะสามารถต่อรับสัญญาณทีวีดิจิตอลได้ทันทีค่ะ
ค่ะ มาดูกันที่ด้านของตลาดนาฬิกากันบ้างนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าทางสยามพารากอนค่ะ ได้มีการขนทัพแบรนด์นาฬิการะดับหรูนะคะ มีการจัดงานสยามพารากอน Watch Expo สองพันสิบสี่ นั่นเอง มาทางด้านคุณมายุรีชัยพรหมประสิทธิ์นะคะ ผู้บริหารสายงานอาวุโสการตลาดศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ ได้มีการกล่าวนะคะ ว่าการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ต้องถือว่าเป็นครั้งที่ เก้า แล้วนะคะ และในปีนี้ค่ะทางสยามพารากอนนะคะ ก็ได้พยายามมุ่งสร้างความเชื่อมั่นของการจับจ่ายในประเทศด้วยด้วยการจัดกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ หลังจากที่ช่วงครึ่งปีแรกของตลาดเนี่ยต้องมีการชะลอตัวไปค่ะ โดยการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เพื่อต้องการเป็นศูนย์รวมของแบรนด์นาฬิกาชั้นนำระดับโลกระดับโลกนะคะ แล้วก็มีเครื่องประดับอัญมณีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็หนึ่งในเอเชียด้วยค่ะ ซึ่งงานนะคะจะจัดขึ้นในวันนี้นะคะ จนไปถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ค่ะ ด้วยเทรนด์ด้วยเทรนด์สุดล้ำของนาฬิกาจากแบรนด์ต่างๆกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แบรนด์นะคะสำหรับเข้ามาเอาใจนักสะสมแล้วก็ลูกค้าค่ะที่จะได้รับสิ่งที่สุดคุ้มพิเศษนะคะจากงานนี้ทั้งยังช่วยเพิ่มการหมุนเวียนของการจับจ่ายใช้สอยอีกด้วยค่ะ ทางด้านคุณจักริดกีรติโชคชัยกุลนะคะผู้อำนวยการใหญ่อาวุโสบริหารสินค้าบริษัทเดอะมอลล์นะคะได้มีการมองถึงการจัดงานในครั้งนี้ค่ะว่าจะเป็นช่วยการผลักดันนะคะด้านการเติบโตของตลาดนาฬิกาทั้งในประเทศไทยนะคะแล้วก็ในภูมิภาคเอเชียด้วยที่ขณะนี้นะคะภาพรวมตลาดของนาฬิกาไทยนะคะมีมูลค่ากว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทในอัตราการเติบโตที่อยู่ที่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งเกิดจากกลุ่มลูกค้าสองประเภทนะคะนั่นก็คือกลุ่มแรกค่ะคือกลุ่มลูกค้าที่เป็นนักลงทุนหรือว่านักสะสมส่วนกลุ่มที่สองค่ะคือกลุ่มที่ต้องการซื้อนาฬิกาโดยทั่วไปนั่นเองสำหรับนาฬิกาในระดับ Luxury นะคะคือระดับราคาตั้งแต่ ห้าแสน บาทขึ้นไปค่ะโดยเฉพาะแบรนด์ดังๆนะคะมูลค่าจะยิ่งเพิ่มขึ้น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวค่ะเพราะสินค้านะคะต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดแล้วก็ผลิตออกมาจำนวนน้อยนั่นเองคนที่ซื้อในปีนี้นะคะปีหน้าก็มูลค่าจะขึ้นอีกอย่างแน่นอนค่ะทั้งนี้นะคะจากรายงานของสภาอุตสาหกรรมนาฬิกาสวิสนะคะได้มีการระบุค่ะว่าประเทศไทยนะคะก็มีการติดอันดับที่ สิบหก ของโลกจากการนำเข้านาฬิกาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะเข้ามาจำหน่ายในประเทศค่ะซึ่งเม็ดเงินตรงนี้นะคะส่วนใหญ่เกิดจากลูกค้าทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติในขณะที่กลุ่มประเทศลงทุนเกิดใหม่ใน ห้า ประเทศนะคะอย่างประเทศบราซิลรัสเซียอินเดียจีนแอฟริกาใต้ค่ะ เป็นตลาดที่มีตัวเลขการเติบโตค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะซึ่งสอดคล้องกับสัดส่วนตัวเลขของลูกค้าทางสยามพารากอนด้วยค่ะที่เป็นนักท่องเที่ยวจากชาวต่างชาติกลุ่มนี้นะคะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันและด้วยเศรษฐกิจไทยนะคะที่มีสัญญาณฟื้นตัวตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาค่ะเศรษฐกิจไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะก็เริ่มกลับเข้ามาดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเชื่อว่าในงานนี้นะคะก็จะได้รับความสนใจจากนักสะสมแล้วก็นักลงทุนนะคะรวมไปถึงผู้ประกอบการธุรกิจทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเป็นอย่างมากโดยทางสยามพารากอนนะคะได้มีการทุ่มงบไปถึง สี่สิบ ล้านบาทค่ะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ซึ่งแบ่งเป็น สิบห้า ล้านบาทนะคะจัดแคมเปญส่งเสริมการขายแล้วก็แล้วก็อีก ยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะนั่นก็คือเรื่องของโฆษณาแล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วยสื่อต่างๆซึ่งคาดว่าจะมียอดขายรวมทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทซึ่งเติบโตราว สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหากเทียบกับปีก่อนซึ่งปิดรายได้ไปที่ สามร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
ค่ะ มาดูกันที่ทางด้าน Lotus Express นะคะ ก็ได้ส่งสแตมป์ฮีโร่นะคะ เพื่อที่จะชนกับทาง เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ จะเรียกได้ว่าตลาดล่าสแตมป์นะคะ ก็คงจะไม่ผิดเพราะโดยปกติแล้วช่วงนี้ทุกปีนะคะ เจ้าของตลาดร้านก็คือร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ก็จะเปิดตัวแคมเปญ สแตมป์ออกมานะคะ ซึ่งปีนี้ก็ได้ใช้ธีม เอ อี ซี นะคะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้เลยนะคะ แต่ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นก็คือการ launch แคมเปญสแตมป์นะคะ ให้ออกมาในจังหวะเดียวกันกับของ Lotus Express นั่นเองค่ะ ซึ่งโมเดลร้านขนาดเล็กของ Tesco นะคะ ก็จะจัดแคมเปญก่อนแล้วก็กินระยะเวลาที่นานกว่า คือระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เลยค่ะ โดย Lotus Express นะคะ ก็ได้แท็กทีมซูเปอร์ฮีโร่นะคะ ยอดนิยมเพื่อออกมาดึงดูดความสนใจจากเหล่านักสะสมนะคะสำหรับเงื่อนไขการสะสมนะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างจาก เซเว่น อีเลฟเว่น เท่าไหร่นะคะ ก็คือเมื่อซื้อครบทุก ห้าสิบ บาท ก็จะได้รับสแตมป์หนึ่งดวง รวมไปถึงการโหมทำการตลาดล่วงหน้านะคะ ก่อนที่จะ launch แคมเปญอย่างเป็นทางการผ่านทาง Facebook ซึ่งต่างก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีนะคะ โดยเฉพาะเซเว่นที่มีคนนำไปโพสต์ผ่านทางเว็บขายของออนไลน์ ก่อนที่จะ launch แคมเปญหนึ่งวัน เพื่อที่จะให้นักสะสมนะคะ สั่งจองซื้อยกเล่มได้ล่วงหน้าอีกด้วยค่ะ ขณะที่การตลาดของทั้งสองค่ายนะคะ ก็ Tesco ก็ได้ยิงโฆษณาผ่านทาง YouTube นะคะ ส่วนเซเว่นนะคะ ก็ได้ on air โฆษณาผ่านทางโทรทัศน์ และทั้งคู่ยังได้แจกแจงทางลัดนะคะ ในการสะสมสแตมป์ผ่านทางช่องทางเว็บไซต์ทางไลน์นะคะ ซึ่งนอกจากนี้แล้วสินค้าภายในร้านนะคะ ก็ให้ครบทุก ห้าสิบ บาทนะคะ เพื่อรับสแตมป์หนึ่งดวง ก็จะสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ร่วมรายการแจกสแตมป์แบบจัดหนักนะคะ เพื่อให้ได้รับของสะสมได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วก็หมดเวลาของช่วง Top Business แล้วนะคะ แล้วก็กลับมาพบกับดิฉันสองคนกันได้ใหม่ ตอนนี้ก็กลับไปพบกับคุณวีรยุทธ์แล้วก็คุณวิมวิภากันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณพันธิพาและคุณลักษินานะครับสำหรับเรื่องราวดีๆในช่วงของ Top Business ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ